Commerce doing a fantastic job. So let me just make a statement, and essentially this is another way of saying we're doing a 25% tariff on steel and aluminum, simplifying our tariffs on steel and aluminum so that everyone can understand exactly what it means.
นี่เป็นคำ พูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐ พูดกับผู้สื่อข่าวในห้องทำงานรูปไข่ขณะที่เขากำลัง
It's 25% without exceptions or exemptions,
ลงนามในประกาศ2ฉบับ
and that's
ซึ่งจะยุติการยกเว้นภาษีจากเหล็กและอลูมิเนียมที่เคยมีมาตั้งแต่สมัยการดำรงตำแหน่งในสมัยแรก และจะปรับเพิ่มอัตราภาษีสำหรับโลหะทั้งสองชนิดขึ้นเป็น 25% โดยมีผลบังคับใช้ 4 มีนาคมนี้ โลหะทั้งสองตัวเป็นส่วนประกอบสำคัญของหลายอุตสาหกรรม เช่นขนส่งก่อสร้างและบรรจุภัณฑ์
And today I'm simplifying our tariffs on steel and aluminum so that everyone can understand exactly what it means. It's 25% without exceptions or exemptions. And that's all countries, no matter where it comes from, all countries. If made in the United States, however, United States of America, there is no tariff, zero. So if it's made in the United States, there is no tariff. All you have to do is make it in the United States. We don't need it from another country.
ทรัมป์ยังบอกด้วยว่าเขากำลังพิจารณากำหนดภาษีบนรถยนต์ เซมิคอนดักเตอร์ และยารักษาโรค แล้วใครที่ได้รับผลกระทบจากการลงนามของทรัมป์ครั้งนี้บ้าง แน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือสหรัฐ แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือเม็กซิโกและแคนาดา เนื่องจากสองประเทศนี้เป็นผู้ส่งออกเหล็กและอลูมิเนียมรายใหญ่ที่สุดไปยังสหรัฐ จึงมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบ แม้ว่าจะได้รับการผ่อนผันชั่วคราวจากภาษีศุลกากรทั่วไปสำหรับสินค้าส่งออกทั้งหมดไปยังสหรัฐก็ตาม ด้านเยอรมนีที่เป็นผู้ส่งออกเหล็กรายใหญ่อันดับ 5 ไปยังสหรัฐ คาดว่าจะมีผลกระทบเพียงเล็กน้อย หากสหรัฐเรียกเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเติมสำหรับเหล็กและอลูมิเนียม ขณะที่ผู้ส่งออกจากเอเชียอย่างเกาหลีใต้เวียดนามและญี่ปุ่น เป็นกลุ่มประเทศที่มีแนวโน้มได้รับผลกระทบจากภาษีนำเข้าโลหะเช่นกัน ส่วนประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 10 ที่ส่งออกอลูมิเนียมไปยังสหรัฐ มีมูลค่าราว 270 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 9,200 ล้านบาท